สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า เพื่อนๆ มารีวิวของที่ไปช้อปปิ้งวันนี้เนาะ หลังจากที่ยายไปเมืองไทยประมาณ 1 เดือนครึ่งอะเพื่อนๆ ประมาณเกือบ 6 อาทิตย์อะ นั่นแหละ แฟนยายไปซื้อของครั้งเดียว แต่ไปธุระไปซื้อมานิดหน่อย อันนี้ไปซื้อจริงๆ <laughs> ไปซื้อจริงๆ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะคะ ไปซื้อจริงๆ โอ้ เพื่อนๆ พอมาดูแล้วข้าวของอยู่เยอรมันเนี่ย ถูกกว่าเมืองไทยนะ เดี๋ยวจะเอาดู โอ้ นี่ลืมไป เดี๋ยว อันนี้ให้ดู อันนี้คือกล้วย กล้วยอะไรของเขาอะ บ้านเรากล้วยหอมหรือกล้วยอะไรอะ เนี่ย กล้วยอย่างนี้นะ อันนี้แบบธรรมดาเลย แบบธรรมดา กิโลละ กิโลหนึ่งเขาชั่งเป็นกิโลนะ เนี่ยหมดเนี่ยน่ะ ไม่ถึง 80 บาทเนี่ย 2 กิโล 2 กิโล 2 กิโลครึ่ง ไม่ถึง 80 บาท เออ แล้วนี่พอแฟนยายซื้อยายไปเห็นอันนี้ เห็นไหม อันนี้ก็คือแบบว่า เพราะมันผิวไม่สวยเขาก็จะมาลดราคา <laughs> 2 กิโลครึ่งเท่ากัน บังเอิญมากเลย แฟนยายซื้ออันนั้นแล้วยายเดินไปเจออันนี้ เออ ยายเห็นมันนั่นก็เลยซื้อมา กล้วยมันก็ผิวมันข้างนอกมันก็ไม่สวยอย่างนี้เนาะ อันนี้น่ะ ไม่ถึง 40 บาท 2 กิโลครึ่งเหมือนกันนะ กล้วยตัวเนี้ย เนี่ย แค่ผิวมันดำๆเฉยๆนะ เนี่ยผิว อันนี้จะเอามาปอกอันดำๆมาปอกให้ดู เหมือนกับว่ามันช้ำมันอะไรนะ กินไปตั้งหลายอันแล้ว นี่ เห็นไหม ไม่ถึง 40 บาท กล้วยอันนี้นะ เนื้อก็ยังแข็งอยู่ เพราะว่ามันไม่เหมือนบ้านเราเนาะ อยู่เมืองนอกนะอากาศมันหนาว แฟนยายบอกกินกล้วย กินกล้วยเข้าไป ซื้อมาเยอะ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก หน้าหนาวเนาะ มันก็ยังดีเลย ถูกกว่าบ้านเราเยอะเลยของ ไอศครีมวานิลา 2 กิโลครึ่ง 2 กิโลครึ่ง ไม่ถึง 100 บาท ดูเอา ของมันค่ะ <laughs> ได้แป้งยายไม่บอกราคาทุกอันหรอกเนาะเพื่อนๆมันกว่าจะมาบอกทุกอันทุกอันเนาะ อันนี้น้ำสลัด ขนมปัง แฟนยายก็จะซื้อมาแช่แข็งไว้นะ ผ้าอนามัย ปกติไม่เคยซื้อนะ นานนานทีซื้อถ้ามีแขกมาบ้าน ซอสมะเขือเทศ เพราะว่าเรามีมะเขือเทศหมดเวลาทำกับข้าวเวลาต้มซุปอะไรส่วนมากยายก็จะใส่มะเขือเทศอันนี้พอดีมะเขือเทศหมดก็เลยซื้อมาไว้ อันนี้ก็ไม่แพงเนาะซอสมะเขือเทศ100 บาทหรือประมาณนั้นแหละเนี่ย อันนี้แบบเขาปรุงรสมาแล้วนะไม่ใช่แบบมะเขือเทศธรรมดา <coughs> ผ้าอนามัย น้ำครีมนวดผม <laughs> อะไรไม่ใช่ครีมนวดผม ที่สระแล้วก็ ก็ครีมนวดนะเนาะสระแล้วก็นวดเนาะ สลัด ก็บางอย่างซื้อมาไว้ กินข้าวทำคลิปทำอะไรไปเนาะเพราะว่ามัน ช่วงนี้เข้าสวนไม่ได้ก็มีแต่กินกินเนาะขนมปัง นี่ไม่ต้องเอามะละกอหรอกตำอันนี้แทนก็ได้นะว่าจะไปซื้อไม่ซื้อซื้อมาติดตู้เย็นไว้สักอันหนึ่งเนาะนานๆไปซื้อทีหนึ่งเนาะ ตอนนี้ไม่อยากหรอกแต่ว่าเมื่อไหร่จะได้ไปอีกล่ะก็เลยซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้สักอันหนึ่ง อันนี้ก็หมูรมควันซื้อมาไว้ผัดข้าวผัดเดี๋ยวจะเชิญข้างบ้านมากินข้าว ขนมปัง ชา อันนี้คือเบียร์นะคะ แฟนยายไม่ได้กินหรอกกินไม่กินแฟนยายแต่ว่าเผื่อเอาไว้ข้างบ้านเวลาเขามากินข้าวบ้านเราเนาะ วันนี้ซื้อของเยอะมากแฟนยายบอกโอ้ไม่น่าเชื่อว่าถูกก็คือแบบเราไม่ได้ซื้อเนื้อไงถ้าเราซื้อเนื้อ ของเต็มรถเข็นมันก็จะแพงอะเนาะแฟนยายโอ้ไม่ถึงร้อยไม่ ถ้า100 ยูโรมันก็ประมาณ 3,700 3,800เนาะ <coughs> อันนี้แค่80 กว่ายูโร <coughs> เฮ้ย อากาศหนาวแล้วมันจะ จามแป้งนะคะแป้ง นี่ <laughs> แฟนยายซื้อพวกนี้ตับหมู ตับหมูก็ ถูกนะ กิโลละ ประมาณ ไม่ถึง80นะ2 ยูโรกิโลละ2 ยูโรไม่ถึง80 บาท เนี่ยแฟนยายก็ซื้อมาสอง ปลา แฟนยายซื้อว่าจะ ทำปลาเลี้ยงแขกยายก็เลยบอกโอ้ไม่เอาแบบนี้หรอก มีก้างก็เลยซื้อแบบไม่มีก้างมาด้วยอยู่ไหนนี่ นี่ยายก็เลยบอกเอาแบบนี้ดีกว่าไม่มีก้าง นะก็ เอากินเอง เนื้อวัว อยู่เมืองนอกมันต้องมีทุกอย่างแหละ มีไก่ มีปลา มี คือกินสลับวนเวียนกันไปเนาะ เออ บ้านเราตอนนี้หมูแพงเนาะ หมูอยู่นี่ไม่แพงนะ ครึ่งตัวเนี่ยอีก ไปหา คือมันมีอีกห้างหนึ่งว่าจะไป แฟนยาย โอ้ เยอะแล้วไม่ไปหรอก เราก็มีหมูอยู่ในตู้แช่แข็งนะ เห็นเขาลดราคา ครึ่งตัว ไม่มีไส้ไม่มีพุงนะ ก็คือเนื้อเนื้อเคยครึ่งตัวน่ะ กิโลประมาณ 90 บาทหรือเท่าไหร่ไม่ถึง100นะ 1 กิโลหมู อันนี้เนื้อวัวนะคะ เนื้อวัว เออ หอมนี้ก็เหมือนกันนี่ 2 กิโลครึ่งก็ไม่ถึง100หอมแดงนะคะ แต่หอมไอยหอมใหญ่ หอมแดงแพง นี่ปลา เดี๋ยวเอาขนมปังไปไว้ที่เดี๋ยวมันจะเหม็น ได้อีกตั้งเยอะนะเพื่อนๆนี่ <laughs> แตงกวามาไว้ตำอันนี้ก็อะไรของเขาห้าฟอล็อกเป็นอะไรของแฟนยายไม่รู้นี่ก็ซื้อมา อันนี้ก็ซื้อผักมาไว้กินกับปลาเนาะไอ้บรอกโคลีดอกกระหล่ำอะไรเงี้ย อันนี้ชาเหมือนกัน นี่แครอท2 กิโลนี่บรอกโคลีที่เขากินกับปลา เดี๋ยวยายจะทำอาหารเลี้ยงข้างบ้าน มะนาว นี่แพง อันนั้น2 กิโลครึ่ง อันนี้ครึ่งขีด แพงกว่า2 กิโลครึ่งอีกนะ <coughs> งั้นยายชอบปลูกอันนี้ปลูกเยอะ ชอบกินเนาะมันก็หอมแขกมันคล้ายๆหอมบ้านเราเนาะหอมใหญ่มันก็คล้ายๆหอมใหญ่นะนี่มะนาว <laughs> น้ำจิ้มไก่แฟนยายชอบกินแล้วทีนี้ยายก็เลยเห็นอันนี้มันคล้ายๆน้ำจิ้มไก่ก็เลย ซื้อมาไม่รู้ว่ารสชาติมันยังไงนะไม่รู้กินข้าวโพดแล้วเอาไว้ตำกินอยู่ได้นานมากเลยข้าวโพดเนี่ยไม่รู้เขาทำยังไง เอาไว้ตำข้าวโพดตำทะเลหาแต่ของกิน เกลือน้ำตาล โอ้ยเต็มแล้ว เกลือน้ำตาล น้ำตาล radish <laughs> radish ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่า เคยซื้อมันไม่อร่อยนะเขาปลูกในบ้านผัก เดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่าจะอร่อยหรือเปล่า อันนี้อยู่ประมาณ 20 ประมาณ 20 บาทนะเนี่ย นอกนั้นก็ ซื้อมาติดตู้ไว้ โยเกิร์ต อันนี้นมมันคล้ายๆนมข้นอะไรที่เขาว่าใส่กาแฟ โยเกิร์ต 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 โยเกิร์ตก็ซื้อแค่รสไอ้นี่นะ <laughs> รสไอ้นั่นผสมลูกพีช รสไอ้นั่นน่ะ ชอบกิน รสเบนรสอะไร <laughs> รสพูดไม่ถูก รสไอ้นั่นน่ะ มาราคุยะรสอะไรวะ เสาวรสเสาวรสรสเสาวรส เออ ดูเพื่อนๆเพียบเลยเนี่ย ไม่ถึง 4,000 บาท <laughs> ดูดิ เพียบเลย เนอะ ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆ บ๊ายบาย คิดถึงคิดถึง ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ซื้อเนื้อมันก็เลย มันไม่แพงเท่าไหร่ถ้าเนื้อนะโอ้โห แพงเนาะ <laughs> อ้อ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  <laughs>